สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชม คุณผู้ฟัง พี่น้องเกษตรกรทุกผู้ทุกคนนะคะ มื้อนี้อีสานบอกข่าวก็มี หากพี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องอีสานบอกข่าวในเด้อค่ะ มื้อนี้มาบอกข่าวดีๆค่ะ นายกรัฐมนตรีเพิ่นประชุมทางนบข.แล้วก็เห็นชอบโครงการประกันภัยข้าวนาปีสำหรับปีการผลิต 2564 ให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวแล้วนะคะ พร้อมกับมีการเพิ่มหรือว่าปรับกรอบวงเงินงบประมาณโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวรอบที่ 1 เพิ่มเติมอีกกว่า 3,838.92 ล้านบาทค่ะ ข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้ขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากทางทำเนียบรัฐบาลนะคะคุณผู้ชม นายกรัฐมนตรีค่ะ เพิ่นเห็นชอบโครงการประกันภัยข้าวนาปี ปี 64 นี่ล่ะ พร้อมกับเพิ่มปรับกรอบวงเงินให้โครงการประกันรายได้นำ โดยนายอนุชา บูรพชัยศรี โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เพิ่นเปิดเผยว่า เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2564 ที่ผ่านมา พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาค่ะ นายกรัฐมนตรี และก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เพิ่นเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการบริหารนโยบายนั่นล่ะค่ะ ครั้งที่ 1/2564 อยู่ตึกภักดีบดินทร์ทำเนียบรัฐบาลนะคะ ในโอกาสนี้นายกรัฐมนตรีเพิ่นก็ได้ย้ำว่าทางรัฐบาลเนี่ยพร้อมที่สนับสนุนในส่วนของภาคการเกษตร แล้วก็ซอยเหลือพี่น้องเกษตรกรอย่างต่อเนื่องภายใต้มาตรการต่างๆของทางรัฐบาล บ่ว่าสิเป็นการประกันภัย ประกันรายได้ การลดต้นทุนการผลิตทางการเกษตร การบริหารจัดการตลาด และก็การประกันภัยสินค้าทางการเกษตร เพื่อหยัง เพื่อเป้าหมายก็คือยกระดับภาคการเกษตร เพิ่มคุณภาพชีวิตของเกษตรกรไทย ให้มีรายได้อย่างพอเพียงในการดำเนินชีวิต เช่นเดียวกันกับการประกอบอาชีพอื่นๆ สำหรับภาระงบประมาณที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปี มอบหมายให้ทางสำนักงานสภาพัฒน์เศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ สำนักงานงบประมาณ สำนักงานกระทรวงการคลัง หารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บ่ว่าจะเป็นกระทรวงพาณิชย์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงอุตสาหกรรม กระทรวงอุดมการศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัย และก็นวัตกรรม หารือแนวทางในการขับเคลื่อนซอยเหลือพี่น้องเกษตรกรภาคการเกษตรให้โดยตรงและก็โดยเร็วที่สุด ทั้งนี้นะคะคุณผู้ชม ในที่ประชุมเพิ่นยังได้เห็นชอบมติโครงการประกันภัยข้าวนาปี ปี 64 นำนะคะ และเพิ่นก็ได้มอบหมายให้ทางกระทรวงการคลังนำเสนอเรื่องนี้ล่ะค่ะ เรื่องการประชุมแล้วก็อนุมัติประกันภัยข้าวนาปี ปี 64 เสนอครม.ต่อไปเพื่อให้ทางครม.พิจารณา ทางธนาคาร ธ.ก.ส. เพิ่นก็จะจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวโดยเร็ววัน แล้วทางกระทรวงการคลังกับทางธ ธนาคาร ธ.ก.ส. เนี่ยค่ะ กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพิ่นก็ได้พิจารณาแนวทางในการดำเนินโครงการให้มันคือปีเดียวกันกับที่ผ่านมาก็คือปี 59 ถึงปี 63 แล้วก็จะมีการปรับปรุงรูปแบบอัตราค่าเบี้ยประกันภัยพื้นฐานให้สอดคล้องกับอัตราส่วนความเสียหาย แล้วก็การปรับปรุงเป้าหมายการเอาประกันภัยพื้นฐานนำนะคะ ให้ครอบคลุมพื้นที่เพาะปลูกที่มีความเหมาะสมต่อการเพาะปลูกข้าวนาปีที่มีความเสี่ยงต่อภัยธรรมชาติต่ำ จำนวนกว่า 577 อำเภอ คิดเป็นพื้นที่ในการปลูกอยู่ประมาณ 16 ล้านไร่ค่ะคุณผู้ชม เอาละค่ะ นำข้อมูลข่าวสารดีๆ มาฝากอีสานแซ่บกะบอกข้อมูลข่าวสารให้พี่น้องได้ฮู้แล้วเด้อว่า นายกรัฐมนตรีเพิ่นประชุม นบข. เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นบข. เพิ่นก็ได้เห็นชอบแล้วเด้อค่ะ เพิ่มกรอบวงเงินโครงการประกันรายได้ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว พี่น้องที่แจ้งปลูกข้าวสองชนิด ที่ยังค้างจ่ายกับทางธนาคาร ธ.ก.ส. อาจอุ่นใจและดีใจได้ เดี๋ยวเพิ่นสินำเรื่องนี้ กระทรวงหลักก็คือที่รับผิดชอบกับกระทรวงพาณิชย์กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เพิ่นจะนำเรื่องนี้เข้า ครม. ถ้าเข้าเร็วที่สุดก็ได้เงินเร็ว ถ้าเข้าช้าก็จะต้องรอต่อไป เร็วสุดก็น่าจะประมาณ 15 กุมภาพันธ์ 2564 นี่แหละค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ นำข้อมูลข่าวสารมาฝากพี่น้อง หากชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องอีสานบอกข่าวแหน่เด้อค่ะ เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะพี่น้อง กับข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ มาฝากพี่น้องทุกผู้ทุกคนคือเก่า สำหรับคลิปนี้สำบายดี ดูแลสุขภาพเจ้าของ บ๊ายบายค่ะ